โอเคนะก็สวัสดีทุกคนเนี่ยผมตอนนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะผมนะซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่นแบบ Hello Neighbor กันนะครับหรือว่าสวัสดีเพื่อนบ้านกันนั่นเองนะครับก็ทุกคนก็อาจจะเห็นเกมนี้ผ่านๆมาบ้างแล้วเดี๋ยวเนาะว่า เสียงอะไรอะ ช่างมันเนี่ยก็ทุกคนก็จะเห็นแบบนี้มาผ่านๆแล้วว่าเป็นยังไงแหละเนาะโอเคก็คือเราจะต้องเข้าไปเสือกเรื่องชาวบ้านนะก็คือเราจะต้องเข้าบ้านคนนั้นไปนะครับแล้วก็หลบมันให้ได้นะครับก็นะครับนั่นแหละโอเคนะครับก็ซึ่งมันก็คล้ายๆเกมผีเลยเนาะเอาง่ายคือแม่งเกมผีเนี่ยผมบอกเลยหลอนมากโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเสือกกันเลยครับไปกันเลย Hello Neighbor สวัสดีเพื่อนบ้าน ตามมาได้ของยูหรือ อ่ะเขาบอกว่าเราต้องหาทางเข้าบ้านนะครับโอเคนะเอาชิบหายผมเหยียบอะไรมาเนี่ยเอากลับกำลังอ๋อเหยียบตรงนี้เกมโอ้โหเกมเติมนะกูไม่เติมเลยนะโอเค เดี๋ยวอาจจะขึ้นตรงเอาจะต้องขึ้นตรงนี้ไปครับตรงนี้ขึ้นไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้ไง ฮึบซึ่งเสียงเพลงแม่งหลอนมากกูกลัว <laughs> ชิบหาย โอเคฮะแล้วไงต่ออ๋อตรงนั้นมีทางลงครับโอเค เดี๋ยวเราจะลงกันไปนะครับ โอเค ไป ไหนโอ้ยตกใจนะครับมี shotgun แล้วก็มี red key นะกุญแจแดงนั่นเองไขแล้ว ฮัลโหลไขได้ปะเนี่ยฮัลโหล โอเคไขได้เปิดนะครับ ปึ๊บตรงนี้มีโอ้ย โกคีครับ โอเคอย่ามานะไขดิไข มันอยู่ไหน เดี๋ยวนะเราสามารถลูกซองยิงมันเราสามารถลูกซองยิงมัน <laughs> ยิงมันได้เลยครับคิดว่านะ อันนี้อะไรอ่ะ ไหนเราต้องไปไหนต่อเนี่ย นี่โกคีเอามาแล้ว มันจะสปอนอีกรอบนึง แล้วก็มีตรงไหนไปอีกไหมเนี่ยน่าจะต้องลงทางวันไหนแหละครับโอเคตรงนี้มีแม่เหล็ก แม่เหล็กทำอะไรได้วะ ผมว่าน่าจะต้องได้ใช้นะเราเก็บไว้ดีกว่าตรงนี้อะไรอ่ะ ไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยมันมีลูกศรบนอะไรเนี่ย ให้เราขึ้นไปข้างบนเหรอแล้วเราขึ้นไปยังไงอ่ะอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ครับ เหมือนว่าเราจะต้องออกไปเนี่ย ใช่หรือเปล่า ออกไปไงอ่ะ ออกหน้าต่าง โอเคตรงนี้อะไรอ่ะเราสามารถดับไฟบ้านมันได้เหรอ เสร็จฉันละ ไอ้เพื่อนบ้านวันนี้ฉันจะมาไขความลับแกว่าแกทำอะไรบ้านนักหนาถึงเพียงเสียงดังขนาดนั้น ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันนั่นแหละนะโอเคครับอันนี้ไขได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเดินนะเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเสือกเยอะจังเลยเอ้ย ย ตายแล้วตายแล้ว ว้ายตายแล้วอูตัวเขว โอเคเราต้องรีบเสือกฮะตรงนี้ต้องใช้ เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้วฮัลโหลหลอนมากว้าย อย่า กูหลอนกับมึงมาก นะครับมันน่าจะเปิดประตูบ้านให้เป็น red key นี่ไง red key เหมือนเราต้องหาอะไรมาทุบประตูด้วยนะครับเนี่ยโอเค ลูกซองได้ไหมไม่ได้ เราต้องไปหาค้อนมาครับแต่ตอนนี้จะไปหาค้อนที่ไหน นะครับตรงนี้มีหูหุ่น นะเราสามารถออกได้ด้วยเนี่ย เยี่ยมเลยก็คือเราสามารถหนีทางหน้าต่างได้นะครับอันนี้มีไฟฉาย ชิบหายแล้ว มันต้องมีอะไรซ่อนเงื่อนโอ้ยซ่อนเงื่อน <laughs> โอเค แค่ตรงนี้มีตู้ด้วยนะ มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรครับเนี่ย ยิงแตกไม่ได้ด้วย เราจะไปไงล่ะครับเนี่ย อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดได้แฮะ เดี๋ยวนะ ผมว่าเราต้องหา ตู้เย็นเปิดได้ไหม โอ้อาหาร นะครับ อันนี้เปิดได้ไหมเนี่ยไม่ได้ ตอนนี้กำลังหลอนมากผม มันปลาอะไรวะอ๋อกระจกมันแตกมันจะกระจกแตกเอาเราสามารถเปิดได้แต่เราเข้าไม่ได้ครับเนี่ย เฮ้ยนี่ไง silver key เอาไปขายตรงไหนอะ หูห้องล่างอย่างมืดอะผมกลัวจริงนะเนี่ย ยิงไม่ได้นะครับเนี่ย เราต้องออกไปข้างนอกตรงนี้ครับซึ่ง มันดักอยู่หน้าบ้านนี่ไงมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนฮัลโหลว้ายตายแล้ว เอ้ยเฮ้ย โอเคฆ่าเบอร์บ้านเดี๋ยวเราตรงนี้มีลามาด้วยอ่ะ ช่างมันนะแล้วจังหวะที่มันตายเนี่ยเราจะลอบเข้าบ้านมันนะครับโอเค ไปกันเลย ปึ๊บโอเคตรงนี้ต้องรีบหาครับค้อนอยู่ไหนอะค้อนเปิดได้ไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยอย่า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 อ่ะอย่าอย่าเอาตัวเก๋โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อู้ ผมหลอนเพลงกันมากเลยเนี่ย ฮึบ มันติดบั๊กมันติดบั๊ก มันจะแตกแล้วครับมันจะแตกแล้ว โอเคแตกอ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูตกใจเลยเนี่ยมึงมาจากไหนเนี่ยอ้าโอ้โอ้ ไป ขนลุกเลยเนี่ย เฮ้ยผมกลัวอ้า เฮ้ยประตูตรงนี้เปิดแล้วนี่ตอนแรกมันปิด ผมจะทำยังไงเนี่ย คือผมไม่สามารถเข้าไปได้คือเราต้องสำรวจเอ้ยนี่ไอ้คี เฮ้ย อย่า เอ้ยไอ มึงเดี๋ยวเถอะมึง จอกเรียบร้อยฮะ นี่ไง key โอเค pink key นะเราสามารถน่าจะขายตรงนี้ได้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปขายกัน pink key ขายดิโอเคครับเรียบร้อย โอเค ตอนนี้เราต้องหา ของสักอย่างที่มันทุบได้นะครับ ซึ่งไฟฉายทุบได้ไหม ไม่ได้ครับ แม่เหล็กล่ะ เฮ้ย อะไรนักหนาเนี่ยฮัลโหล น่ากลัวอ้า มา โอ้ my god นะครับเอ้ยนี่ไงประตูเรายังไม่ได้มาตรงนี้เลย เปิดไม่ได้อ่ะ ผมถืออะไรอยู่เนี่ยกูถืออะไรอยู่เนี่ย มันเป็นมันบั๊กอะเอากูถือเหี้ยเนี่ย เอาไข่ไงเนี่ยเปิดไงเนี่ย ไม่ได้ มันมีหน้าต่างเข้าไปหรือเปล่า นี่ไง โหนี่ไงแฉลงเจอแล้ว ตรงนี้ไงไข่ครับ silver key นี่ไง โอเค นะครับอีมันก็ต้องให้ที่ขุดอยู่ดีแล้วเราจะเข้าห้องนี้ไงครับเนี่ย โอ้ ผมเข้าไม่ได้มันบั๊กอะไรเนี่ย มันเฝ้าห้องนั้นตลอดเลยนี่วะ เรียบร้อยฮะ มันเกิดเร็วจังวะ Up to you ผมเข้าเองผมเปิดประตูไม่ได้เนี่ย อ๋อเข้าใจละเข้าใจละโอเคผมเข้าใจละ แม่เหล็กครับแม่เหล็กเข้าใจละ โง่ตั้งนาน นะครับน่าจะใช้แม่เหล็กดูดแฉลงได้นะครับผมคิดว่า เดี๋ยว เอ้าไอสัตว์กูเดินเข้ามาได้เลยนี่หว่าไอ้ แฉลงแล้วครับจังหวะนี้ อ๋อมันล็อกอยู่นี่หว่าไอสัตว์มึงไขเลย ไม่ได้แล้วเราไม่มีไอ้นั่นแล้ว เราออกไม่ได้เหรอ เราไม่มีนั่นนะคีย์อ่ะแล้วกูจะออกยังไงเนี่ยกลัวคีย์ไปไขเล่นหมดแล้ว เอาแฉลงตีคีย์ได้ไหม ไม่ได้ เราต้องหาทางออกครับเนี่ยกูออกไม่ได้ไอ้เหี้ยกูเข้าได้แต่กูออกไม่ได้โอเคออกได้ละเงี้ยต้องตี ไงเนี่ย แฉลงเป็นอะไรอีกเนี่ย ผมงงกับแบบนี้สุดๆช่างแม่งแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะไปตีตรงนี้แหละตกใจ โอเคครับ คือ เราต้องลงไปละ โอเคเอ้ากูตายเอาแล้วมาตรงนี้ที่ไหนเนี่ย มิส คนหายเหรอ เฮ้ย กูไม่เอา jump scare นะ เฮ้ย กูไม่เอา jump scare นะ กูไม่เอา jump scare นะ รีบจบแบบนี้เหรอครับจริงๆนี่ผมไม่กล้าเล่นเกมผีเนี่ย ไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ย ถ้า jump scare กูจะด่าแบบนี้ให้ดูกูจะกด dislike ด้วยกูจะประจานแบบนี้เลยถ้ามึง jump scare ให้กูนะ โอเค นะครับซึ่งกูไม่เคยเล่นเกมซิงเกิลเกมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจบแล้วเหรอ ซ่อนที่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวจบ What the God อันนี้อะไรอ่ะ จบแล้วเหรอ เหี้ยกูโคตรหลอนโอเคนะเป็นว่า <laughs> แบบ Hello Neighbor วันนี้ก็จบแล้วนะซึ่งทั้งหลอน ทั้งลุงน่ากลัวมากเลยเขาคือตอนนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายชอบใครชอบกินที่เขาจะ ได้ไปแล้วครับ